สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อกับข้าวนะคะ แล้วก็พาชมบรรยากาศ ฝนตกค่ะวันนี้ปรอยๆนะคะ แล้วก็ 3 โมงประมาณ 40เนาะอากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ดูเด้ออากาศแบบนี้นะคะ ฝนตกปรอยๆค่ะ อากาศก็มืดครึ้มแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตั้งแต่เช้ามาก็เป็นอย่างนี้นะคะ อากาศแย่มากวันนี้ก็ตามที่เห็นนี่นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เขตชุมชนนะคะ เขตชุมชนที่เราอาศัยอยู่เนาะ เอ้ยไม่ใช่ ที่เราผ่านไปผ่านมาแล้วก็ซื้อกับข้าว ตรงนี้ก็จะเป็นหิมะที่เขา กองกองกองรวมกันแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ละลายยังไม่หมดเนาะ ตรงนี้ละลายยังไม่หมดนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นเขานะคะ ก็หมู่บ้านก็อยู่รอบๆตรงนี้แล้วก็ทางด่วน ทางด่วนนะคะ เรากำลังจะมาซื้อกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้ ซื้อกับข้าวนะคะ นี่ซื้อกับข้าวตรงนี้นะคะ พี่น้องนี่บริษัทเยอรมันนี้นะคะ ร้านเยอรมันนะคะ วันนี้ ก็พาเดินนะคะ บรรยากาศที่ เย็นนะคะ วันนี้-1ค่ะลบไม่เยอะแต่ก็เย็นนะคะ ก็เห็นไหมมืด มืดแบบนี้นะคะ ไม่สดชื่นเลยค่ะ ก็จะมีฝนลงนิดๆนะคะ อากาศมืดครึ้มเมื่อเช้านี้หมอกลงเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อกับข้าวในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อกับข้าวค่ะ เราจะไปทางนี้เนาะ ไปทางซ้ายนะคะ พอดีกับข้าวที่บ้านไม่มีเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งที่เขาขูดมากองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็เริ่มละลายแต่วันนี้-1ก็ไม่ละลายแล้วนะคะ แล้วก็สกปรกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนั้นก็เป็นทางไปทางด่วนนะคะ เราจะเข้าไปซื้อกับข้าวในนี้นะคะ พี่น้อง ในนี้นะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศโดยรวมเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ พามา ชมบรรยากาศรอบๆสถานที่ซื้อกับข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ